สวัสดีครับ ใหญ่โอภาส ถิรปัญญาเลิศครับผม Tomorrow Scaler รุ่นที่ สอง ครับผม ก็จริงๆต้องบอกว่า Tomorrow Scaler ครับไม่ใช่แค่หลักสูตรแต่ว่า Tomorrow Scaler คือ Family คือครอบครัวนะครับ อย่างผมเนี่ยเรียนรุ่นที่ สอง แต่ว่าก็มาจอยกับทุกรุ่นนะครับ จนวันนี้เนี่ยรุ่นที่ หก แล้วก็ยังรู้สึกว่าเวลามาร่วมงานหรือว่ามางานปาร์ตี้วันไหนที่มีงาน guest speaker อะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังรู้สึกถึงความเป็นครอบครัวความเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ ซึ่งที่เข้ามาเรียนเนี่ยมันสามารถมีเรื่องให้ต่อยอดไปได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจ รวมไปถึงเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องส่วนตัวกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการเที่ยวการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ซึ่งต้องบอกว่าดีมากๆกับคนที่ได้เข้าร่วมอบรมครับผม สำหรับรุ่นต่อไปที่จะเปิดนะครับคือ Tomorrow Scaler รุ่นที่ เจ็ด แล้วนะครับ เร็วมากนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนว่าใครที่อยากจะมีพี่มีน้องมีครอบครัวที่ไม่ใช่แค่ครอบครัวที่ทำงาน ครอบครัวที่บ้านนะครับ แต่ว่าเป็นครอบครัวของนักธุรกิจที่ทุกคนมี vision มีความสนใจคล้ายๆกันที่อยากจะเติบโตสเกลในวงการธุรกิจต่อไปนะครับ อยากจะชวนให้เข้ามาเป็นครอบครัว Tomorrow Scaler รุ่นที่ เจ็ด กันครับ แล้วก็เราจะพบกับรุ่นพี่แต่รุ่นที่ หนึ่ง ถึงรุ่นที่ หก เลย มาเป็นครอบครัว Tomorrow Scaler ด้วยกันครับ